สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของ อ.เต๋านะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณด้านบนของอาจารย์ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 7 หวยออก 252 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ วันที่ 16 เดือน 12 ปี 68 เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ 9 นะครับ คำนวณได้ 9 สองตัวมี 91 92 แล้วก็ 98 นะครับ ส่วนชุด 3 ตัวเจ้าของข้อมูลให้มาเป็นแนวทางทั้งหมด 5 ชุดด้วยกัน ก็จะมี 192 292 198 298 แล้วก็ 128 นะครับ เน้นติดดาวเพิ่มเติมมาให้ 2 ชุด ก็คือ 292 กับ 198 ตามนี้ครับ ข้อมูลด้านบนของ อ.เต๋า ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเอกเมืองย่านะครับ อาจารย์ให้ข้อมูลชุด 3 ตัวมาเป็นแนวทางทั้งหมด 5 ชุดนะครับ มี 165 196 496 156 แล้วก็ 296 เจ้าของข้อมูลวงกลมเน้นมาให้เพิ่มเติมนะครับ ชุดเดียว นั่นก็คือ 296 ทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางชุดเดียวของแอดประชานะครับ อาจารย์ให้ 57 มาเป็นแนวทาง ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วย มาต่อกันที่แนวทางล่างชุดเต็มนะครับ ของแอดคม งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ชุดเต็มของอาจารย์มี 22 นะครับ แล้วก็มี 25 แถมไปด้านบนด้วยทุกท่าน หวยออก 222 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ ชุดเต็มของอาจารย์นี่อยู่ด้านบนนะครับ สำหรับชุดตัดเน้นอยู่ด้านล่างทั้งหมด 6 ชุด มี 83 85 93 95 03 แล้วก็ 05 มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดด้านบนนะครับ ชุดเต็มอยู่ด้านบน ส่วนชุดตัดเน้นอยู่ด้านล่างนะครับ อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางทั้งหมด 6 ชุด มี 62 82 02 53 83 แล้วก็ 63 มาต่อกันที่แนวทางชุดเด่น 3 ตัวนะครับ ชุดเน้นของ Apple ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ มาด้วยกันก็จะเป็นชุดชอบส่วนตัวนะครับ สำหรับชุด 3 ตัวที่ Apple ชอบนะครับ ก็จะมี 309 409 แล้วก็ 509 ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์มี 63 65 แล้วก็ 69 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่ชุดสรุปด้านล่างของอาจารย์โกสัมพี ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 7 เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 4 สองตัวของอาจารย์มี 40 45 48 47 85 87 57 แล้วก็ 59 แนวทางข้อมูลด้านล่างของอาจารย์งวดก่อนนี่หลุดนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นชุดสรุปด้านบน งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน มีเลข 2 นะครับ ชุด 2 ตัวของอาจารย์ก็เข้าเหมือนกันนะครับ มี 25 เข้าเป็นตัวกลับ 3 ตัวของอาจารย์นี่ผิดไปแต้มเดียวนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 125 หวยออก 252 ทางเลขงวดก่อนประมาณนี้นะครับ สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 8 นะครับ เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 5 สองตัวของอาจารย์มี 53 56 57 58 82 86 87 แล้วก็ 96 3 ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ ให้มาเป็นแนวทาง 4 ชุด ก็จะมี 758 257 356 แล้วก็ 986 ต่อมาก็แนวทางบัวคำศรีนะครับ 3 ตัวของอาจารย์ได้ 338 กับ 591 สองตัวมี 38 91 46 แล้วก็ 08 ทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดนางนะครับ 3 ตัวด้านบน ตัดรอบที่ 1 มาด้วยกันก็จะเป็นชุดตัดรอบที่ 2 ชุดนี้เจ้าของข้อมูลบอกว่า เน้นแต้ม 2 กับแต้ม 5 แคปหน้าจอเอานะครับ แล้วก็ไปขยายใหญ่ดูได้เพิ่มเติม ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดนางอีกชุดนะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นบนนะครับ เลข 9 ต่อมาครับ แนวทางของทิดท่าตะโกงวดที่ผ่านมาก็เข้าทุกท่านตัวเด่นของอาจารย์มีเลข 5 2 ตัวมี 52 เข้าตรงๆนะครับหวยออก 252 22 ทางเดินเลขของอาจารย์เลขเด่น 3 งวดเข้าทั้งหมดนะครับ ส่วนชุด 2 ตัว เข้า 2 นะครับ แล้วก็ไม่เข้า 1 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน 16 ธันวา 68 ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 8 กับ 5 นะครับ 8 กับ 5 2 ตัวของอาจารย์มี 80 83 87 89 50 52 53 แล้วก็ 59 นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นแนวทางรูปแบบนี้นะครับ ชุดแรกของอาจารย์คำนวณได้ 852 กับ 52 853 กับ 53 850 50 183 83 แล้วก็ 298 98 นะครับ ชุด 2 ตัวของอาจารย์สามารถเก็งได้หมดทุกท่าน อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยนะครับ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดมาลีนะครับ เป็นข้อมูลชุด 3 ตัว สูตรก็จะอยู่ด้านบนนะครับ มีวินรสน110 หน่วยมีแต้มมีคู่สลับ สรุปผลการวิเคราะห์จาก 14 ข้อมูลได้ทั้งหมด 10 ชุด ใครชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไปต่อยอดดึงชุดเด่น ใบนี้จะเป็นแนวทางข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ทองเปลวนะครับ ให้มาเป็นแนวทาง 12 ชุด ตามมาด้วยสูตรใหม่ข้อมูลด้านบนนะครับ 2 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 24 กับ 42 หลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้เลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 3 อาจารย์จับเข้าคู่ให้ได้ตามที่เห็นเลยนะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์นะครับ ใบนี้จะมาพร้อมกับแนวทางครบบน แนวทางครบบนของอาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 4 8 9 ชุดที่อาจารย์มัดให้อยู่ด้านล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางแม่นมากขั้นเทพนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 3 นะครับ หวยออก 252 22 งวดก่อนหน้าเข้าอยู่นะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 4 2 ตัวมี 4 5 ก็ไปด้านบนตรงๆนะครับ งวดที่ออก 14537 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 16 ธันวาปี 2568 ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 9 ทุกท่าน คำนวณได้ 9 สองตัวของอาจารย์มี 91 92 93 94 แล้วก็ 95 ทั้งหมดก็เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำไปใช้ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ